ห้ามถ่ายติดใครเลยนั่นแหละครับไปแล้วดองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็มีดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะโพสต์หลังจากตอนนี้นะครับก็ต้องทำการเบลอให้หมดทุกอย่าง
ปรับขนาดนะครับผมแล้วก็เว้นพื้นที่ว่างหน้าเราเนี่ยก็ไม่เบลอไปด้วย
เส้นสายตาเส้นนำสายตาก็มีหลายแบบเลย
You look into my eyes and felt a feeling.
พบกันอีกครั้งครับผมกับ JINinspire ArtistwithMac นะครับอย่างที่รู้กันตอนนี้เรามีกฎมาใหม่ใช่ไหมครับก็คือห้ามถ่ายติด ใครเลยห้ามถ่ายติดใครเลยนั่นแหละครับถ่ายโอไปแล้วบางคนก็ถ่ายทิ้งไว้ตั้งแต่2-3 เดือนก่อนดองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็มีดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะโพสต์หลังจากตอนนี้นะครับก็ต้องทำการเบลอให้หมดทุกอย่างครับให้มองไม่ออกเลยว่าคนหรือแมวดูไม่ออกเลยต้องเบลอหมดนะครับสำหรับคนที่ถ่ายมาแล้วทำไงดีนะครับแล้วเราก็เอาคลิปเก่าเรานี่แหละไปตัดต่อในโปรแกรม Kinemaster เบลอได้โดยที่ไม่ต้องกลับไปถ่ายใหม่นะครับวันนี้พาไปดูกันว่าทำไงบ้าง
นี่เป็นตัวอย่างคลิปที่ผมถ่ายมานะครับจากสถานีรถไฟฟ้าแห่งหนึ่งซึ่งคนเยอะมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาในโปรแกรม Kinemaster ก่อนนะครับผมแล้วก็เลือกวิดีโอที่เราถ่ายมาแล้วคำสั่ง Effect ซึ่งเราสามารถเลือกจาก layer ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีหัวข้อเบลออยู่แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับต้องเข้าไปเลือกซื้อในร้าน Asset Shop ก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีเอฟเฟกต์เบลอให้เราเลือกเยอะเลยนะครับแล้วก็เข้ามารีวิวดูได้ด้วยทีนี้เดี๋ยวผมจะลองงานจริงให้ดูนะครับอันนี้ผมเดินอยู่ที่สถานี
ซ้ายนะ
BTS แห่งหนึ่งผมจะเบลอคนข้างๆด้านซ้ายด้านขวาครับ ผมใช้ตัวที่ผมถนัดคือตัวเบลออันนี้นะครับผม มันจะเป็นแผ่นขุ่นนะครับแล้วก็เราเลือกปรับขนาดได้นะครับพ่อให้วางในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็ไปปรับขนาดนะครับผมแล้วก็เว้นพื้นที่ว่างหน้าเราเนี่ยก็ไม่เบลอไปด้วยนะครับแต่ว่าบรรยากาศรอบๆเนี่ยจะเบลอหมด ออกมาประมาณนี้นะครับคลิปก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับขณะที่ตรงส่วนที่เราเบลอเอาไว้ตรงไหนมันก็จะเบลอต่อเนื่องไปนะครับแล้วเราก็มาปรับได้ว่า ตรงไหนมันเบลอเยอะไปน้อยไปนะครับรวมถึงเราเพิ่มเอฟเฟกต์การเบลอได้อีกนะครับถ้าเกิดว่าเบลอแบบเดียวมันดูน่าเบื่อแล้วก็ สลับเอา เบลออันอื่นมาใช้ แทนได้นะครับเบลอแบบที่เป็นโมเสกก็มีแบบที่เป็น เส้นสายตาเส้นนำสายตาก็มีนะครับมีหลายแบบเลย
ประมาณนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆใช้สักครั้งสองครั้งเนี่ยก็จะเริ่มชินต่อได้โดยที่ไม่ต้องกลับไปถ่ายใหม่ถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยJINinspire ArtistwithMac บ๊ายบายสวัสดีครับ